สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ ในช่วงแรกพาคุณผู้ฟังไปรับฟังสารคดีพิเศษ เนื่องในงานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ไปติดตามรับฟังครับ
ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเป็นตำแหน่งของพระมหาเถระผู้ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงอาราธนาให้รับภาระพระพุทธศาสนาเป็นธุระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์และเป็นประธานแห่งหมู่สงฆ์ทั่วพระราชอาณาจักร ตำแหน่งสังฆราชนี้ปรากฏหลักฐานว่ามีมาแต่ครั้งกรุงสุโขทัยยังเป็นพระมหานครราชธานีและปรากฏมีอยู่มาตลอดทุกสมัยนับแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์จนกระทั่งปัจจุบัน แม้ในปัจจุบันนี้ประเทศไทยจะมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่โดยที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงดำรงอยู่ในพระราชสถานะองค์พุทธศาสนูปถัมภก การสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชจึงเป็นพระราชอำนาจโดยเฉพาะดังที่พระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่งและให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ เมื่อสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวัดบวรนิเวศวิหารสิ้นพระชนม์ลงเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้จัดการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงเป็นการแห่งการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่ ครั้นถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชตามโบราณคติยราชประเพณีสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ผู้ได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชรูปนี้เป็นพระมหาเถระผู้เจริญด้วยพรรษายุกาลเป็นที่นับถือของมหาชนดำรงอยู่ซึ่งสมณศักดิ์อันสูง ทั้งในการหนึ่งได้เป็นพระอาจารย์ถวายโอวาทานุสารในเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จออกไปทรงศึกษาวิชาอยู่ณเครือรัฐออสเตรเลียและสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เมื่อยังดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระปริยัติกวีเป็นพระธรรมทูตอยู่เป็นเหตุให้มีพระราชศรัทธาในวัตรปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งนั้น โดยอนุโลมตามพระราชนิยมในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในท่ามกลางที่ชุมนุมสงฆ์อันประกอบด้วยพระเถรานุเถระผู้เป็นพระสังฆาธิการปกครองสงฆ์ทั่วพระราชอาณาจักรทั้งฝ่ายมหานิกายและธรรมยุตเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ใบหน้าอันเปี่ยมสุขของพุทธศาสนิกชนที่มาคอยอนุโมทนาในพระราชกุศลรอบบริเวณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามตลอดจนมณฑลพิธีในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศคงจะเป็นพยานได้ถึงความปลื้มปิติของชาวไทยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภกได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชผู้ทรงคุณสมควรแก่ตำแหน่งสกลมหาสังฆปรินายกผู้เป็นประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทยเป็นหลักชัยให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ทีนี้ไปดูกันในเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้มีการนำหลายหน่วยงานเนี่ยตักบาตรถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในวันคล้ายวันประสูตินะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยภริยานะครับเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับณบริเวณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทางนี้ก็มีหน่วยงานราชการเนี่ยร่วมตักบาตรนะครับอาทิพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์นะครับปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยตักบาตรพระสงฆ์เก้าสิบเจ็ดรูปนะครับสำหรับสิ่งของตักบาตรหลังจากเสร็จพิธีแล้วเนี่ยก็จะนำไปให้กับสถานสงเคราะห์ในสังกัดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณสถานสงเคราะห์ในสังกัดกรุงเทพมหานครและวัดที่ขาดแคลนนะครับสมเด็จพระสังฆราชมีพระนามเดิมว่าอัมพรประสัทพงศ์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือน เจ็ด ปีเถาะที่ตำบลบางป่าอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันมีพระชนษานะครับ เก้าสิบหก ปี ทรงดำรงตำแหน่งในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ และทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต แม่กองงานพระธรรมทูต และนายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครับและวันนี้เนี่ยก็ยังมีความสำคัญนะครับที่มีหลากหลายประเด็นทีเดียวนะครับในวันนี้นั้นก็เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วยนะครับโดยในวันนี้เองเนี่ยนะครับทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการปราศัยครับเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ดังนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีก็บอกว่ายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงทุกระดับตั้งแต่ระดับบุคคลครอบครัวสังคมประเทศชาติและประชาคมโลกโดยองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนั้นเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับสำหรับประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกได้แสดงเจตนารมณ์ร่วมกับประชาคมโลกในการต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่องโดยรัฐบาลนะครับมีความมุ่งมั่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทยโดยกลไกทั้งส่วนกลางและระดับพื้นที่ทั้งในเชิงป้องกันปราบปรามยึดทรัพย์และบำบัดรักษาโดยเน้นป้องกันไม่ให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งมิติของการค้าการเสพแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ายาเสพติดนะครับรวมไปถึงการปราบปรามเครือข่ายการค้ายาเสพติดด้วยการบูรณาการอำนาจทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบและดำเนินการต่อทรัพย์สินที่ได้นะครับจากการค้ายาเสพติดด้วยนะครับแนวทางการยึดทรัพย์สินตามมูลค่ารวมทั้งการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพทางสังคมโดยส่งเสริมให้ครอบครัวและชุมชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างครบวงจรตลอดจนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งในและนอกภูมิภาคอาเซียนนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกนะครับว่าความสำเร็จของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้นเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะประชาชนทุกคนในการเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสและก็ร่วมมือกับภาครัฐภายใต้แนวคิดรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนทั้งนี้ในนามรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณประชาชนชาวไทยนะครับตลอดจนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่ร่วมมือกันดูแลสังคมของเราอย่างเข้มแข็งเพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดและเนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีกทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ชาวไทยทุกคนเนี่ยนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไปนะครับก็เป็นคำปราศัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกนั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็ยังมีความสำคัญอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับก็คือวันสุนทรภู่นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นกวีเอกของโลกครับพระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่นะครับนามเดิมคือภู่หรือที่เรียกกันทั่วไปนะครับว่าสุนทรภู่นั่นเองนะครับเป็นอาลักษณ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวีได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทยนะครับเกิดหลังจากการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้สี่ปีนะครับและได้เข้ารับราชการเป็นอาลักษณ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเมื่อสิ้นราชการได้ออกบวชเป็นเวลาร่วมยี่สิบปีก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยเป็นอาลักษณ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ในสมัยรัชกาลที่สี่ก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหารเจ้ากรมอาลักษณ์ฝ่ายพระราชวังบวรซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นชีวิตนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับในส่วนของรัฐบาลนะครับได้มีการเปิดเผยดัชนี Global Gender Gap Index สองพันยี่สิบสาม นะครับโดย ดับเบิลยู อี เอฟ สะท้อนความก้าวหน้าในการผลักดันนโยบายของรัฐบาลเพื่อความเสมอภาคทางเพศในหลายมิติ ปีนี้ประเทศไทยเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ขึ้นมา ห้า อันดับจากปีที่แล้วนะครับเรื่องราวนี้นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ากรณีสภาเศรษฐกิจโลกหรือว่า World Economic Forum นะครับหรือว่า ดับเบิลยู อี เอฟ เนี่ยได้เปิดเผยรายงานดัชนีความเสมอภาคทางเพศทั่วโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ Global Gender Gap Index สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเทศ โดยประเทศไทยนั้นขยับขึ้นมา ห้า อันดับด้วยกัน จากเดิมในอันดับที่ เจ็ดสิบเก้า ในปีที่แล้วปี หกห้า เนี่ยนะครับด้วยคะแนน ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง คะแนน เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง คะแนนนะครับซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ดับเบิลยู อี เอฟ เนี่ยจัดทำรายงานดัชนีความเสมอภาคทางเพศทั่วโลกครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อประเมินความคืบหน้าเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศ และก็เปรียบเทียบช่องว่างระหว่างเพศของประเทศต่างๆใน สี่ มิตินะครับ ได้แก่ หนึ่ง ความเสมอภาคด้านการมีส่วนร่วมและโอกาสทางเศรษฐกิจ หรือว่า Economic Participation and Opportunity นะครับ สอง คือความสำเร็จทางการศึกษา Educational Attainment สาม สุขภาพและการอยู่รอด Health and Survival และ สี่ ก็คือการส่งเสริมศักยภาพทางการเมือง Political Empowerment นะครับ โดยหากมองในระดับภูมิภาค ภูมิภาคเอเชียตะวันออก และแปซิฟิกเนี่ยก็มีความเท่าเทียมที่ร้อยละ หกสิบแปดจุดแปด ซึ่งนับเป็นคะแนนที่สูงสุดอันดับ ห้า จากทั้งหมด แปด ภูมิภาค โดยผู้หญิงในภูมิภาคนี้เนี่ยต้องใช้เวลา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปีครับ จึงจะสามารถอุดช่องโหว่ความไม่เสมอภาคทางเพศได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าหากพิจารณารายมิติในปีนี้เนี่ยไทยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ มิติความเสมอภาคด้านการมีส่วนร่วมและโอกาสทางเศรษฐกิจด้วยคะแนน ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสอง อันดับที่ หกสิบเอ็ด มิติความสำเร็จทางการศึกษาด้วยคะแนน ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า อันดับที่ สี่สิบสอง มิติสุขภาพและการอยู่รอดด้วยคะแนน ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ด และอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิติการส่งเสริมศักยภาพทางการเมืองด้วยคะแนน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกันในสังคม ตามหลักสิทธิมนุษยชน และตามพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้ดำเนินการสร้างโอกาสให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสตรีซึ่งถือเป็นประชากรที่มีจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ ด้วยตระหนักถึงศักยภาพของสตรีในการเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในหลากหลายมิติ โดยรัฐบาลเนี่ยได้กำหนดกลไกการทำงาน และมีความร่วมมือกับกลไกจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อผลักดันให้เห็นผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ซึ่งลำดับที่สูงขึ้นในดัชนี ดับเบิลยู อี เอฟ นี้เนี่ยก็จะเป็นอีกกำลังใจแล้วครับในการทำงานให้เห็นผลเป็นรูปธรรมอย่างรวดเร็วอีกด้วยนะครับและในวันนี้นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับได้จัดโครงการกองทัพไทยปฏิบัติธรรมน้อมนำพระดำริสร้างสรรค์สังคมณสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนนทบุรีแห่งที่สองวัดสามงามอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีกำลังพลและครอบครัวของส่วนราชการในกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพเนี่ยเข้าร่วมโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญพุทธบริษัทและประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายพระกุศล และถวายพระพร แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังจากการทำวัดเย็น ณ วัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักร
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน